สวัสดีครับ
สบายดี
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ครับ
มินตาสาวลูกติดจ้า
มากินข้าวนำกันครับมื้อนี้มี
ทอดปลานิล
ทอดปลานิล
มักนึ่งบักอึ
นึ่งบักอื้อ
มื้อนี้เรานึ่งหมดแล้ว เพราะว่าคันว่าเราบ่
อ่า
บ่นึ่งหมดมันจะอันนั้น
มันจะเพราะว่าเฮาเฮาปาดแล้วเนาะ
แม่น
บักอื้อหวานหวานทั้งหวานทั้งมัน
มา มากินข้าวนำกัน
มาครับจวดเลยจวดจวดเลย
คิด อ่า คิดฮอดอัน อันอิหยังน้อ
<laughs> กะปิเอ่อก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวกับบักพริกบักพริกดิบเนี่ยนะบักพริกดิบเพิ่นเนี่ยอ่าตุ้ยกะปิเนาะตุ้ยกะปิแล้วก็มากินเป็นผัก
ก๋วยเตี๋ยว แม่น แม่นแล้ว กินเป็นผัก
อ่ะอาหารง่ายๆครับพี่น้อง
กินง่ายง่ายอยู่ง่ายง่ายเนาะ
ซื้อมาอ่ามื้อหนึ่งเฮ็ดกินสองเทื่อนะครับ
แม่น ร้อยบาท
ร้อยห้าบาทร้อยห้าบาทมื้อวานนี้หนึ่งมื้อนี้มาทอดนะครับหนึ่งก็กินสองเทื่อที่ตัวหนึ่ง
แม่น แม่น กินสองเทื่อ
มื้อนี้แดดคักแล้วครับแดดแดดอีหลีแดดแต่เช้า
อืม แดดร้อนร้อน กินเป็นแจ่ว เป็นผัก
บ่ได้เก็บผักนะครับมินตาเฮ็ดกับข้าวไว้ท่านะผมก็เฮ็ดงานอยู่ในหั้นนะครับแล้วแล้วก็มินตาก็เข้าไปเอิ้นมากิน
พ่อใหญ่โดนแล้วบ่ได้กินอันผักอะ
กิน โดนแล้วโดนแล้วเดี๋ยวคงจะปลูกอีกไม่นานเกินรอผักที่กินประจำก็ตายก็มีซุมบ่ตายก็บ่ได้เก็บครับเพราะเสียเวลาเลยบ่ได้เก็บ
บ่จ้ำแจ่วปลาแดกอะ
บ่
บ่มัก
ก็กินได้อยู่มันกะปิกะปิมันต้องกินกับ
กินกับหยัง
บักพริกตุ้ยแล้วใส่กันกับก๋วยเตี๋ยวนี่โอ้คักเลย
ฮะ
เดี๋ยวมื้อเที่ยงมื้อเที่ยงสิพามินตาไปกินก๋วยเตี๋ยว
คิดฮอดกะปิจ้ำแจ่วเนาะ
อยู่ร้านนั้นแซ่บๆนะครับ ไปกินครั้งแรกเนาะร้านนั้นเนาะ
แม่น
ก็คือถูกใจเลยนะครับปริมาณไม่ไม่ไม่เยอะนะครับปริมาณได้บ่หลาย แต่ว่า ความกลมกล่อมในรสชาติ เยี่ยมมาก ร้านบ่งามดอก เป็นบ้านธรรมดาก็ ตั้งโต๊ะไว้นำ ซอกไว้นำมันข้างบ้านข้างหยัง เอาผ้าสแลนผ้าหยังมามุงหลังคา ผ้าป้ายผู้แทนเก่าๆ
อืม
มามุงหลังคา แต่ว่าคนเต็มซุมื้อ
คนหลาย
รูปลักษณ์ไม่โสภาแต่คุณค่า อ่าทางด้านรสชาติเนี่ย มันเยอะนะครับผม
อืม
ขนาดร้านน้อยๆเป็นจ้าง จ้างคนมาซอยสามสองคนสามคนเพิ่นนี่
อ่ะ
นั่น คนงานของเพิ่น
บ่แม่นลูกหลานเพิ่นบ่
อืมก็คนงานคักๆแหล้วเนาะ เป็นลูกหลานก็ต้องจ้างคือเก่า เอาลองมึงดู ลองเบิ่งดู
แล้วมันก็แซ่บ
<laughs>
แต่กี้ข้อยบ่กิน
ปลานิลทอดกับอันบักพริก คุยกะปิ
แม่น
ใส่คำละหน่วย
แบบเท่ๆ เนาะ
<laughs> ยักเจ้าพาข่อยกินหยัง นี่คำว่า ลองลองเลย เห็นเจ้ากินมันแซ่บข้อยก็ลองได้ มันก็ แซ่บอยู่ เนาะ อีกกันหน่อย
<laughs> งาม <laughs> งามเลยพ่อใหญ่ เนาะ พ่อใหญ่ยามแล้ว
เมื่อในวัน วันศุกร์หรือว่าวันพฤหัส
วันพฤหัส
มื้ออื่นมันหยุดแล้วเด้ครับพี่น้องหยุดยาวนี่มื้ออื่นเนี่ย มันหยุดฮอดมันหยุดคือวันศุกร์เนาะ โอ้โอ้ยพุ่นเดือนสิบมัน <laughs> มัน อยู่กันมัน
เป็นหยังหยุดยาว
อ่าวันศุกร์ก็หยุดวันเสาร์ก็ หยุดวันอาทิตย์ก็หยุดแล้วเบิ่งเบิ่งก่อนตัวนั้นลงก่อน มันคือบ่ลงมาจากเทื่อว่าวันจันทร์มันจะหยุดบ่
วันศุกร์วันที่สิบห้าค่ำ
อ๋อ สิบสามสิบสี่สิบห้าแล้วหยุดไปสามมื้อ ได้ยินในโทรทัศน์เขาเว้ามื้อเช้านะว่า มันหยุดยาวว่าซั่นเนี่ย
อืม
มันก็บ่ยาวดอกก็แค่วันศุกร์หยุดวันศุกร์บ่รู้วันหยังบ่
วันหยังบ่รู้
วันที่สิบสี่
เขาหยุดเราก็หยุด
เขาหยุดเราบ่หยุด
<laughs> เขาบอก เขาบอกหยุดก็หยุด
<laughs> ของเราบ่มีวันหยุด
อืมแต่ของเราบ่มีวัน
แล้วก็บ่มีวัน ตายตัว หยุดได้ตามใจฉัน คันสิขอลางานวันข้อยก็ขอลา พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ข้อยขอหยุดงานแหน่เด้อพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ก็สิบอกว่าเออว่าซั้น <laughs> ใจดีคือหยังนี่ เป็นลูกน้องเจ้าของสบายนะครับ แต่ว่าเราต้องมีวินัย สร้างวินัยให้กับเจ้าของ เป็นคนต้องมีวินัยรับผิดชอบ ถ้าบ่รับผิดชอบนะมีแต่ม่วนแต่ซื่นอย่างเดียวบ่ได้นะครับ
แม่น เราต้องรับผิดชอบหน้างาน
<laughs> คือมื้อคืนมีคอนเสิร์ตเด้ มีคอนเสิร์ตหมอลำเด้อยู่อุดร
คือตลาดเมืองทอง
น้องแตงโมไปเบิ่งอยู่ กับทีมงานเพิ่น ไปเบิดล่ะทีมงานที่เพิ่นทำงาน แต่ว่า ถามว่าผมไปไปได้บ่ก็ไปได้อยู่แต่ว่าบ่ไปเนาะ
อือ
บ่มัก
เรามาเคยเห็นแล้ว
<laughs> ผมคนหมอลำอยู่แต่ว่าอ่านไปเบิ่งซั่นผมบ่มัก
ถ้ามันมันวงหยังน่ะ
อืมระเบียบ
ระเบียบบ่
วงใหญ่เด้ ระเบียบก็เคยบันทึกเสียงให้เขาเจ้าคือกันนะครับเทิงหัวหน้าของเขาเจ้า หัวหน้าเอ๊ะหัวหน้าเปียนะครับ ไปร่วมงานกันหมด กินจั่งซี้ส่ำนี้ก็ แซ่บเดะล่ะเนาะแม่นเนาะ
ใช่
ประคับประคองชีวิตเราได้แล้วก็บ่บ่เฮ็ดให้ เพิ่มเพิ่มพลังงานคือบ่เฮ็ดให้มันเพิ่มเพิ่มไขมันนั่นนะ
อืม
อีกบ่ข้าวอีกบ่
เผ็ด
หือ หือข้อยก็สิส่ำนี้พอละข้าวเหนียวมันจกบ่เซาเว้ย เซา
อืม
พอแล้วค่อยกินใหม่ เอา ไปไกลๆ เอาไว้ก่อน <laughs> คันซั้นควบคุมเจ้าของบ่ได้ครับพี่น้อง ขี้โพบ่พากันลงจักเทื่อ
ไข้ขึ้นเนาะ
ไข้ขึ้นไข้ขึ้น นี่แหละคือความต้องการของผมนะครับพี่น้อง นี่ล่ะก็คือว่า เจ้าก็ว่าตั้งแต่ตอนแรกเนาะ ในความรู้สึก มินตาก็ว่าบ่มีงานเฮ็ดบ่มีงานเฮ็ดบ่ได้ทำงานบ่สร้างอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่าในความรู้สึกของเพิ่นคือในความรู้สึกตอนแรกอาจสิเป็นว่าในการทำงานก็ต้องไปทำงานเป็นบริษัทห้างร้านหรือว่าไปยังที่ว่าเพิ่นจ้างเป็นทางการจังซี่นะครับว่าจ้างจ้างเฮ็ดงานจ้างเฮ็ดงานเป็นทางการค่อยจะเป็นตาอยู่ก็คือเราเฮ็ดงานเนี่ยมื้อหนึ่งก็คือได้เงินจังซี่ล่ะเนาะเออทำงานมื้อหนึ่งก็ได้เงินได้คำอ่าทำงานจบเดือนก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำเป็นตนเป็นโตจั่งค่อยสิเป็นตาอยู่เอามาอยู่กับผมว่าบ่มีงานเฮ็ดว่าซั่นเข้าใจหรือยังว่าตอนเนี้ยเรามีเจ้าเจ้าบ่ได้อยู่ซื่อๆเจ้ามีงาน
อืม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  เว้าหลายข้าวข้อยตกละ <laughs> จกไหม
เอ้าพอแล้ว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 
ข้าวตก พ่อแหละเขาเขาตกแล้วเด้
พอพอพอ แต่ขี้ปัวมันสิใหญ่ส่ำกัน
เจ้าเจ้าเว้าแล้วให้เฮ็ดให้ข้อยข้าวข้อยตก
ในบางครั้งเนาะในที่งานนี่ล่ะที่มันมีงานงานเร่งด่วนดอกมีงานจั่งซี้ผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่งข้อยก็บ่ได้ห่วงข้อยบ่ต้องมาห่วงกว่าสิเฮ็ดงานงานบ้านนี่ก็ถามว่าหนักบ่หนักอยู่นะเนาะครับพี่น้องคำว่างานบ้านเนี่ยบ่แม่นว่าบ่หนักนะมันเป็นงานเฮ็ดแล้วบ่เป็นเป็นงานที่ต้องเฮ็ดซุมื้อนึ่งข้าวเป่าไฟเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเมี้ยนเรือนเมี้ยนซานล้างถ้วยล้างบ่วงจั่งซี้มันบ่แม่นว่างานว่าเออสบายสบายพอเพิ่นสบายก็สบายอยู่ครับเวลาบ่คิดมากผมเฮ็ดเองได้บ่ผมก็เฮ็ดเองได้ในขณะที่ผมเฮ็ดเองเนี่ยคือจั่งผมไปทำงานมื้อเนี่ยถ้าแม่นผมเฮ็ดเองในของกินอยู่โต๊ะจั่งซี้ถ้ามินตาบ่เฮ็ดผมก็จะเสียเวลาเสียเวลาคือจากเช้ามานี่จนถึงเวลาเนี่ยผมจะบ่ได้เฮ็ดงานของผมอยู่ในห้องเลยอันนั้นมันเสียเวลาไผเสียเวลาสำหรับงานที่ผมต้องเคลียร์ให้ลูกค้าแต่ว่าสำหรับอ่าเดี๋ยวนี้นะครับผมก็ได้เข้าไปเฮ็ดงานได้สบายใจผมบ่ได้ห่วงนะครับผมบ่ได้ห่วงเลาก็คืออยู่ไผอยู่มันก็ทำงานต่างคนต่างหน้าที่ก็เลยจุดนี้แหละนะครับที่ที่ผมต้องการที่ผมต้องการเป็นแบบให้มันเป็นแบบนี้นะครับว่ามินตาบ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่ได้ไปเป็นรายเดือนบ่แม่นนะครับอันนี้แหละคืองานของแกแล้วนี่นะครับเป็นงานเฮ็ดอยู่บ้านเจ้าของหาเงินช่วยกันนะครับผมพี่น้องหาเงินช่วยกัน ก็มีรายได้หลายเดะเนาะมิ้นเนาะ ที่ที่เราเฮ็ดหยังมาเป็นชิ้นเป็นอันเนาะ เป็นตอนเป็นโต จับต้องได้นะครับผม
แม่นลางคนก็ว่า อืม เราถ่ายถ่ายคลิปแบบนี้มันบ่ไป มันบ่เจริญจั่งซั้นจั่งซี้ดอก
อืม
นี่แหละที่ว่าเราบ่แม่นเฮ็ดงานหน้าเดียว แม่นบ่
แม่น เรา เราบ่แม่น เราบ่แม่นยูทูบเบอร์ที่จะไปหาสร้างคอนเทนต์เนาะ เรามีงาน
แม่น
เรามีงานหลัก เรามีงานประจำอยู่ที่บ้านของเรา ก็เลยว่าเรา เราทิ้งงานหลักเราบ่ได้
แม่น
งานนี้ก็ถือว่าเป็น อ่า การที่ว่าเป็น
การใช้ชีวิต
งานที่เรามักอีกอย่างหนึ่งการถ่าย ถ่ายคลิปนี่เนาะ ใช้ชีวิตประจำวัน อ่า ก็เลยว่าเป็นซีรีส์ชีวิตยาวๆเนาะครับผม
อืม ลางคนเขาก็มักให้เราไปถ่ายหั้นถ่ายนี่แบบคอนเทนต์จั่งซี้ ดราม่าจั่งซั้นจั่งซี้นะ
เรื่องดราม่าก็บ่อยาก อ่า ไปยุ่งเกี่ยวกับผู้อื่นนะครับว่าเป็น
อืม แม่น
อ่า เป็นนักข่าวจั่งซี้
อืม
เอาเรื่องของผู้นั้น ผู้นั้นว่าจั่งซั้น ผู้นี้ว่าจั่งซี้ แล้วก็มานั่งเว้าข่าวก็บ่
แม่น นั่งเล่านั่งเล่าข่าว
ก็บ่เอาคือกันเนาะครับ
อืม เราใช้ชีวิตแบบของตัวเราเอง
ก็มาวิจารณ์แหน่นิดหน่อยเนาะครับ
อืม
อ่า ถูก
วิจารณ์นิดหน่อย
อืม ถูกต้องไม่ถูกต้อง
แต่ว่า
ควรบ่ควร
ก็ ก็บ่ได้ถึงว่าเราจะมานั่งเล่าเดะ <laughs> เนาะ
บ่แม่น อ่า เจตนาที่ขึ้นหัวข้อข่าวที่มาเล่าข่าวคือเขาเจ้าเนาะ
อืม อืม มักอื้อหวานหวานปั่นใส่น้ำตาลน่ะ
เดี๋ยวบัดนี้เราไปซื้อ บักอึนี่มันเก็บได้โดน
อืม
เก็บได้เป็นพู้นไปฮอดปีหน้าก็ได้
อืม
บ่เน่าเดะ ขอแต่ว่ามันแก่แล้วมันสิบ่เน่า ขอแต่ว่าเราบ่ผ่า บ่ปาดขวดมันออก
อ่ะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
อืม
เจอกันคลิปหน้ากินข้าวเว้ากันคุยกันไปนำเนาะ
<chuckles>
พ่อใหญ่คุยพ่อใหญ่คุยหลายเว้าหลายเฮ็ดให้ข้าวตกซ้ำ
เฮ็ด เว้าหลาย <laughs>
<laughs> อ่ะ ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้า จั่งใดก็ฝากกดติดตามช่อง ปู่กับหลานน้อย ช่องมินตาสาวลูกติดนะ
ครับ
ฝากติดตามไปเรื่อยๆว่าคู่ชีวิตของเรา
<chuckles>
จะไปถึงไหนเนาะ
จะอ้วนได้ผู้ละจักโล <laughs>
แม่น ถ้าถ้าผู้ใดบ่ติดตามบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งนะ บ่รู้เดะบ่รู้ว่าชีวิตของเราสองคนมันจะเดินหน้าไปแนวใดจั่งซี้นะ เพราะว่าเราชีวิตของเราแต่ละมื้อเราก็ต้องเดินไปหน้าไปเรื่อยเรื่อยบ่รู้ว่าจะเปลี่ยนแปลงอิหยังมาแหน่เนาะ ถ้าผู้ใดบ่กดติดตามผู้ใดบ่รู้เดะ
อ่า ถ้า ถ้าเราติดตามนะครับ
<laughs>
ถ้าเราบ่เบิ่งอยู่
แม่น
จัก อ่า ประมาณบ่ถึงอาทิตย์นะครับ แล้วก็มันก็จะบ่
แม่น
บ่เด้งเลย
แม่นแล้ว
หรือแม้กระทั่งว่าผู้ที่ติดตามแล้ว เบิ่งแล้วนะครับ ถ้า ถ้าบ่เบิ่ง
อืม
อ่า ก็เข้าแหน่จักหน่อยเนาะครับ มีเวลา บ่มีเวลาก็มีเวลา อ่า น้อยก็เบิ่งน้อยนะครับ
แม่น เราก็กด เพราะว่าเราลง
ถ้าถ้าบ่กดเข้าเบิ่งแล้วมันจะหายไปเลยนะครับ
แม่น เพราะว่าเราอืม
YouTube
ถ้า ถ้าเราลงแล้วเราบ่กดเบิ่งมันจะเซาเด้ง
หายหายไปเลยนะครับ แม่นติดตามก็ช่างเนาะครับผม
แม่นมันจะเซาเด้งเดะ
ลางคนก็
อืม
เอาว่าเอออันพ่อใหญ่สัมฤทธิ์กับมินตาบ่ลงคลิปบ่ว่าซั่น
ที่จริงลงซุมื้อ
ที่ที่จริงลงลงซุมื้อนะครับถ้าถ้าเฮาเบิ่งเฮาเฮาข้ามไปข้ามไปคือบ่กดเข้าเบิ่งเนี่ย
แม่นลงซุมื้อ มัน
มันจะบ่แจ้งเตือนนะครับเอ
มันบ่แจ้ง
ไอ เอ ไอ มันเก่งนะครับซุมื้อนี้เนาะ
แม่น
เอาไว้ส่ำนี้กันเนาะครับผมไปแล้วสวัสดีครับ
ไว้ส่ำนี้กันเนาะเจอกันคลิปหน้า สบายดี